แล้วอันลุงหั่นขนมปังนะพี่น้อง เอาขนมปังที่อันโตเกียวว่าว่าเอามื้อหน้าสิมาซื้อหั้นนะ สบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ จากคลิปที่น้องโตเกียวเนาะได้เล่าอันเล่าประสบการณ์ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะตอนนั้นน่ะ น้องโตเกียวก็ยังบ่แน่ใจว่าร้านขนมปังที่น้องโตเกียวไปซื้อ ค่ะ
อันนี้จะลง YouTube นะ
ค่ะ
ทีนี้เอ่อสอบถามนิดนึงว่าเอ่อขนมร้านนี้ อ่าทำไมถึงชอบมาซื้อนะครับ
ก็ อร่อยค่ะแล้วก็ใกล้บ้านค่ะแล้วก็ราคาก็ก็ไม่ได้แพง
อ๋อใกล้บ้านด้วยใช่ไหม อ๋อราคาไม่แพงมากใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
อ่าโอเค
อ่า ไม่เป็นไร
<laughs> พอดีพนักงานไม่ไม่กล้าออกก็เลยให้ลูกค้าแทนนะ
อ๋อ ค่ะ
อ่าซื้อนมอะไรบ้างครับ
ซื้อพวกโลอะค่ะ
อ๋อโอ
ใช่
เคโอเค เอาขอบคุณมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลงช่อง YouTube
ค่ะ
อ่าช่องสาวลาวเซโน Family นะ
อ๋อค่ะ
อ่าลองมาดูแล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะเอแคร์อร่อยอะ
อ๋อโอเคโอเค
มากค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะอุดหนุนนะครับ ซื้อ อ่าชิ้นนี้ไปแล้วกัน ก็ชิ้นนี้ มันไม่ค่อยกลมเท่าไหร่เลย ก็นี่
มาสิ
อ๋อมีผู้ช่วย เอาลงไหม
เรื่อง
<laughs> อ๋ออันนี้อันนี้ผู้ช่วยเรานะครับ
ผู้ช่วยครับ
<laughs> เรามาถ่ายแล้วก็มาอุดหนุนด้วยนะครับ
โอ้พนักงาน
อ่าพนักงานคนโน้นเนี่ย นี่พนักงานนะครับพนักงานของร้าน
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
อ่า
ค่ะ
ขอบคุณต้องพูดหน่อย
โปรโมทกระเป๋าหน่อยได้ไหม
<laughs> อันนี้พนักงาน พนักงานของร้านนะครับ เดี๋ยวเราก็ซื้อไปแล้วนะครับ อุดหนุน
สาขาราชพฤกษ์นะคะของเรามีสี่สาขาค่ะมีตั้งหัวเสงธนบุรีสะพานคน แล้วก็สี่ย่านนะคะ มีสี่สาขามาลองชิมได้รสชาติอร่อยถูกปากแน่นอนค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ เราก็จะกลับแล้วนะครับ
คนติดตามเป็นสองแสนเลย
ถือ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 ก่อนถือ
เดี๋ยวเป็นล้านเลย
ถือก่อนถือก่อน
เราก็เอาไปจากยูทูบเนี่ย เราก็ได้รายได้จากยูทูบ
อันนี้พนักงานก็หาช่องแล้วนะครับสาวลาวเซโน Family พอเจ้าของร้านเขาอนุญาตก็ก็ถ่ายได้ตามสบายแล้วครับ เจอยังเจอยัง
สาวลาวสาวลาวอะไรนะคะ
สาวลาวเซโน Family Family เป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะดู ว่าหายิ้มบ่เป็นเด้อ
<laughs> F เอ่อสาวลาวเซโนสาวลาวเชโนก่อน สาวลาวเชโน สาวลาวเชโน
เพราะว่าร้านนี้อ่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าเขาไป แบบเจ้าของร้านก็ใจดีไงแล้วเขาไม่ลืมบุญคุณไงเขา
อ่านั่นดูนั้นเลยดูคลิปแรกเลย
ไหนอ่ะ
เพราะว่าเด็ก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 ที่ทำ
นั่นแหละคลิปนั้นแหละ
เนี่ยเหรอ
อ่า
ยูทูบอ่ะ คือเขาเดินมาซื้อเซเว่นแล้วก็อยากเป็น
อันนี้เราก็ได้คนติดตามเพิ่มอีกแล้วสองคนนะ
แล้วก็ลุงลุงลุงคนคนที่เจ้าของร้านหรือว่าไงก็ไม่ทราบนะเขาให้ฟรีๆไงแล้วก็เขา เขาบอกเขาไม่ลืมบุญคุณไงเขา
<laughs> ช่วงหลังๆช่วงหลัง
อ๋อน้องหน้าตาน่ารักจัง
ๆนั่นแหละเขาทำงานอยู่ร้านอาม่านะแล้วเขามาซื้อ
ขนมปัง ไม่เคยลืมขนมปังสาวลาวเซโน
เดี๋ยวไปดู
ขนมปังร้านนี้แหละขนมปัง
สวยเนาะ
หน้าตาน่ารัก
อืม
เขาไม่ลืมบุญคุณไงที่เขาให้มา
อ้าวมานี่คนมานี่เลย <laughs> นี่คุยบาดกล้องเลย เอาใครก็ได้เลย
อันนี้คือของฝากนะคะ อันนี้เป็นของขึ้นชื่อเลยค่ะ จากร้านเราค่ะเอแคร์นะคะ
อ่า อ่า
อร่อยมากเลยค่ะ
ชื่อชื่อชื่อร้านอะไรนะครับย้ำอีกทีครับ
Victory
Victory Bakery นะครับร้าน
Victory
Victory Bakery นะครับ
ค่ะ
สาขาราชพฤกษ์ค่
อ่านี่เขาก็
สาขาแล้ว
ะ
อ่านี่ขนมที่เขาแถมให้เรานะครับ เออโอ้นี่ให้ลองชิมนะครับเป็นเอแคร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะขึ้นชื่อมากเลยนะคะ
โอเค อ่าโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ค่
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ะ ค่ะ
เป็นแนวใดเนาะเบิ่งบรรยากาศภายในร้านแล้วเนาะบรรยากาศภายในร้านก็สิมีขนมหลากหลายเลยเนาะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นอันกายไปกายมาแถวนั้นก็อย่าลืมไปแวะซิมไปแวะอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ น้องโตเกียวก็รู้สึกดีใจหลายหลายเนาะเพราะว่าน้องโตเกียวคิดว่าสิบ่ได้เห็นร้านขนมปังร้านนี้อีกแล้วเนาะ จังใดน้องโตเกียวก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงคนนั้นอีกครั้งเด้อขอบคุณพี่ เอฟ ซี เนาะที่เพิ่นไปถ่ายคลิปสถานที่จริงให้เฮาได้เบิ่งเนาะแล้วก็ให้พี่ เอฟ ซี หลายๆคนได้เบิ่งนำกันเนาะ ถ้าเป็นไปได้น้องโตเกียวก็อยากให้คุณลุงนั้นเห็นคลิปใน YouTube ของน้องโตเกียวเนาะคลิปเล่าประสบการณ์แล้วก็เห็นคลิปนี้นำเนาะเพราะว่าเฮาก็ ความหวังของเฮาก็คืออยากไปร้านขนมปังแล้วก็อยากเห็นเพิ่นอยากขอบคุณเพิ่นอีกครั้งเนาะแต่ว่า บ่เห็นเพิ่นเนาะพี่น้องถ้ามีโอกาสเนาะน้องโตเกียวก็อยากไปร้านขนมปังร้านนั้นอีกเนาะเพราะว่าร้านขนมปังร้านนั้นน่ะมีหลายอย่างแถมยังแบบมีแต่แนวแซ่บๆเนาะ ทางร้านเพิ่นก็มีหลายสาขาเลยเนาะเว้ามาแล้วก็อยากกินอีกเลยเนาะพี่น้อง อันมีรูปขนมปังเนาะเดี๋ยวเฮาสิอันใส่ท้ายคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องแบบขนมปัง น้องโตเกียวสิขึ้นรูปขนมปังเบิ่งให้เบิ่งไกลๆเนาะว่าเป็นตาแซ่บส่ำใดแล้วก็สิให้เบิ่งรูปสะพานลอยที่น้องโตเกียวได้ย่างข้ามมาซื้อขนมปังให้เบิ่งเนาะ ท้ายสุดนี้น้องโตเกียวก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เพิ่นเข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโนตลอดมาเนาะถ้ามักคลิปนี้หรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อ สบายดี บ๊ายบาย